เดินเรื่องตั้งแต่เรื่องที่หนึ่งนะครับ ของ ปัญหาชุดนี้ และเป็นลำดับเรื่องที่สิบสี่ ของ ลำดับเรื่องที่เราได้ว่ามาโดยลำดับ หัวเรื่องในภาษาบาลี ท่านก็เรียกว่าคิหิสะ อรหาติกถา ซึ่งก็แปลว่า เรื่องคฤหัสถ์พึงเป็นอรหันต์ได้ ซึ่งโดยความหมายของเรื่องก็หมายความว่า ชาวบ้าน คฤหัสถ์นี่เราแปลว่าชาวบ้าน เป็นพระอรหันต์ได้ หรือพระอรหันต์ เป็นชาวบ้านได้ซึ่งท่านถือว่าเป็นอย่างเดียวกันจะพูดกลับยังไงก็ได้ ปัญหาเรื่องนี้ผู้ที่เรียนธรรมะพอสมควรแล้วก็รู้สึกว่า ไม่น่าจะยากอะไรนะครับ และความซับซ้อน ในทางวิชาการ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนักเพียงแต่ชี้แจงจุดสำคัญสำคัญที่ควรจะรู้ ก็จะเข้าใจเรื่องทั้งหมดได้ เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของการชี้แจงเรื่องนี้ท่านจึงต้องการจะแยกความหมายของคำว่าคิหิ คิหิ ในภาษาบาลีนะครับแปลเป็นอย่างสันสกฤตว่าคฤหัสถ์ แล้วก็ถ้าแปลเป็นไทยจริงๆนั้นต้องแปลว่าชาวบ้าน เพราะฉะนั้นคิหิ ก็ดีคฤหัสถ์ก็ดีก็คือชาวบ้านนั่นเอง ซึ่งในภาษาบาลีเองบางครั้งก็เรียกว่าคารวาส เพราะว่าคาระก็แปลว่าเรือน ผู้ครองเรือน มีความหมายเหมือนกัน ตอนนี้ความหมายของคำว่าคิหิ หรือชาวบ้านในทางธรรมะนั้น ท่านพูดไว้เป็นสองอย่าง อย่างหนึ่งพูดโดยบุคลาธิฐาน บุคลาธิฐานหมายถึงพูดอิงบุคคล ก็หมายถึงชาวบ้าน ผู้ครองเรือน ที่ไม่ใช่นักบวชอย่างพวกเราโดยส่วนมากนี่แหละ ความหมายอีกอย่างหนึ่งที่ท่านหมายถึง ธรรมาธิฐานคือ กิเลสของชาวบ้าน กิเลสของชาวบ้าน เพราะฉะนั้นกิเลสของชาวบ้านเนี่ยก็เรียกว่าชาวบ้านเหมือนกันหรือเรียกว่าคีหิเหมือนกันเรียกว่าคฤหัสถ์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในนี้จึงมีปัญหาว่าที่กล่าวว่าชาวบ้าน หรือคฤหัสถ์ พึงเป็นพระอรหันต์ได้นั้น ท่านจึงต้องแยกพูด ผมขอกล่าวสรุปก่อนนะครับว่าแยกพูดว่า ถ้าหมายถึง ผู้ที่เป็นชาวบ้านโดยปุคลาธิฐาน คือเป็นเพศคฤหัสถ์ แล้วก็บรรลุพระอรหันต์ได้ในเพศนั้นแล้วก็ไม่ผิด เพราะว่ามีตัวอย่างบุคคล ที่บรรลุเป็นพระอรหันต์โดยความเป็นชาวบ้านอยู่ด้วยมากมายหลายคน มีพระยศเป็นต้น แต่ถ้าหมายถึง กิเลสของชาวบ้าน จะ ยังคงมีกิเลสของชาวบ้านด้วยแล้วก็เป็นอรหันต์ด้วยข้อนี้เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นสาระสำคัญของปัญหานี้ก็ต้องการจะแยก สองจุดนี้ออกจากกัน ต่อไปเราก็จะเริ่มดูการซักถามโดยลำดับ ตั้งแต่คำถามที่หนึ่ง คำถามที่หนึ่งสกวาทีได้ตั้งปัญหาถาม ในนี้ผมต้องการจะให้ดูศัพท์ทางบาลีเขาด้วยนะครับก็เลย คงบาลีแล้วก็ใส่คำแปลเข้าไว้ คิหิ คือคฤหัสถ์ พึงเป็นอรหันต์ได้หรือ ปรวาทีเขาตอบว่าใช่ การตอบว่าใช่อย่างนี้เราถือว่าเป็นคำตอบที่กำกวม คือหมายความว่าผิดก็ได้ถูกก็ได้ เพราะว่าถ้าปรวาทีไปพูดในลักษณะกำกวมอย่างนี้ แล้วคนฟังเข้าใจเป็นแต่ละอย่างสองอย่างนั้นต่างกันก็จะมีความเข้าใจผิดบ้างถูกบ้าง ถือว่าเป็นการพูดหรือการกล่าววาทะที่ไม่สมบูรณ์ ไม่แยกแยะความชัดเจนให้ถูกต้องอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดได้ เราจึงต้องซักต่อไป ในคำถามที่สองนะครับ ในคำถามที่สองเราก็ทักว่า คิหิ คือคฤหัสถ์สังโยชน์หมายความว่าในคำถามข้อสองเนี่ยเรานำเอาความหมาย คฤหัสถ์ที่เป็นกิเลส คฤหัสถ์กิเลสหรือที่ภาษาบาลีท่านเรียกว่าคิหิสัญโยชน์ คิหิสังโยชน์ ไม่ใช่คิหิพยัญชนะผมเขียนให้ดูบนกระดานท่านหน่อยก่อนแล้วกัน คิหิ ที่แปลว่าชาวบ้านหรือแปลว่าคฤหัสถ์ มีสอง หนึ่ง คิหิ สัญโยชน์ หรือคิหิสังโยชน์ สังโยชน์ก็คือกิเลสอันเป็นเครื่อง ลอยลัด ความเป็นคฤหัสถ์หรือกิเลสที่เป็นเครื่องแสดงความเป็นคฤหัสถ์หรือกิเลสของคฤหัสถ์ คิหิอย่างที่สองท่านใช้คำว่าคิหิพยัญชนะ คำว่าพยัญชนะตรงนี้ แปลว่าเครื่องปรากฏ หรือแปลว่าเครื่องหมาย ซึ่งบางทีเราใช้คำว่านิมิต หรือเพศ นิมิตเพศ เพศคฤหัสถ์ คฤหัสถ์เพศอะไรทำนองนี้นะครับแต่ว่าในภาษาบาลีนั้น เฉพาะในนี้ท่านใช้คำว่าคีหิพยัญชนะ คือ เครื่องหมายของคฤหัสถ์หรือ เพศของคฤหัสถ์อะไรเป็นเพศของคฤหัสถ์อะไรเป็นเครื่องหมายของคฤหัสถ์ คำว่าเพศหรือพยัญชนะในนี้ท่านหมายถึง ความเป็นผู้ครองเรือนเป็นต้นความเป็นผู้ไม่ได้โกนผมไม่ได้ปลงหนวดเป็นต้น เรียกว่าเป็นเพศของคฤหัสถ์ ไม่ใช่กิเลส แต่สันคิหิสังโยชน์นั้นเป็นกิเลสของคฤหัสถ์ อันนี้เป็นเป็นสองอย่างสองประการที่จะต้องแยกพูด ในคำถามที่สองนั้นเราจึงต้องแยกนะครับคือถามแยกความหมายนี้ออกมาก่อนว่า ความหมายที่เราถือว่าถ้าเอาไปกล่าวโดยหมายถึงความหมายอย่างข้อสองแล้วก็เป็นความเข้าใจผิด คิหิสังโยชน์ของ พระอรหันต์ยังมีอยู่หรือปรวาทีก็ตอบว่าไม่ใช่ การตอบว่าไม่ใช่นั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับเป็นคำปฏิเสธที่ถูกต้องแล้ว เพราะว่าผู้ที่เป็นพระอรหันต์นั้น จะไม่มีกิเลสอย่างชนิดที่ชาวบ้านมีเลย เช่นการครอบครองทรัพย์สินเงินทองเป็นต้น ซึ่งเขาจะบอกรายละเอียดของคิหิสังโยชน์ทีหลัง คำถามที่สามถามว่าคิหิสังโยชน์ ของพระอรหันต์ไม่มีอยู่หรือ อันนี้ก็เป็นแต่เพียงคำถาม ปฏิเสธ คำถามปฏิเสธครับว่าพระอรหันต์ไม่มีกิเลสของชาวบ้านใช่ไหม พระวาทีก็ตอบว่าใช่ ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ถูกต้องแล้วเพราะว่าพระอรหันต์นั้นไม่มีกิเลสของชาวบ้าน ถือว่ากิเลสของชาวบ้านเนี่ยเป็นอาฐานะธรรมที่พระอรหันต์ไม่อยู่ในฐานะจะมีอย่างนั้นจะเป็นอย่างนั้น คำถามที่สี่ เราก็ถามอีกคำถามหนึ่งว่าคิหิสังโยชน์ อันพระอรหันต์ละขาดแล้วถอนรากขึ้นแล้วทำให้เป็นดุจตาลยอดด้วน ทำไม่ให้เกิดขึ้นในภายหลัง ทำให้มีอันไม่เกิดขึ้นต่อไปเป็นธรรมดาแล้วมิใช่หรือพระวาทีตอบว่าใช่คำถามข้อสี่นี้ก็เป็นแต่เพียงต้องการจะเน้นให้ชัด คือยกเรียกว่ารูปรอยพุทธดำรัสขึ้นมากล่าวเพราะว่าพระพุทธเจ้าเวลาท่านตรัสเนี่ยท่านจะตรัสด้วยถ้อยคำเป็นหลายๆคำในในหลายๆแห่งนะครับ หมายความว่าหลายๆแห่งหมายความว่าในแห่งเดียวกันที่ตรัสในลักษณะ อย่างนี้ทุกๆคำพูดมีมากมายหลายแบบหลายๆครั้ง ซึ่งก็หมายถึง สมุจเฉทประหาร นะครับเป็นคำที่แสดงการละกิเลสในแบบสมุจเฉทประหารว่าพระอรหันต์นั้นไม่มีกิเลสของชาวบ้านโดยการละเด็ดขาด ใช่หรือไม่พระวาทีก็ตอบว่าใช่ เพราะฉะนั้นพระอรหันต์จึง จึงไม่สึกนะครับไม่สึก ความจริงแม้เป็นโสดาบันแล้วก็ไม่สึกอย่างเด็ดขาดถ้าบวช แล้วก็คนที่เป็นพระอรหันต์เนี่ยเมื่อเป็นพระอรหันต์แล้วเราจึงเคยได้ยินว่า เมื่อบรรลุอรหันต์แล้วแม้ว่าจะบรรลุในเพศฆราวาส แต่ก็จะต้องบวช ทำไมถึงว่าต้องบวชเพราะว่า ในบรรดาพระอริยบุคคลสี่ประเภทเนี่ยถ้าเป็นอริยบุคคล ต่ำกว่านั้นน่ะคือตั้งแต่อนาคามีถอยลงไปจนทั้งถึงโสดานั้น ยังอาจอยู่ครองเรือนได้ เพราะอะไรเพราะว่าท่านถือว่ายังไม่หมด กิเลส ที่จะทำให้ต้องครองเพศเป็นคฤหัสถ์ จึงอยู่เป็นเพศคฤหัสถ์ก็ได้แต่อรหันต์เนี่ยกิเลสที่จะทำให้เป็นคฤหัสถ์ไม่มี จึงต้องบวชถ้าไม่บวชก็แปลว่าจะต้องปรินิพพาน ที่เราพูดกันแบบว่าเจ็ดวันเจ็ดวันนั่นแหละครับ แต่ว่าในพุทธพจน์ไม่มีเจ็ดวันแล้วนะครับเพียงแต่ว่าจะต้องบวชเท่านั้นแหละ ก็เป็นอันว่าในคำ ตอบของปรวาทีนะครับ ในคำตอบที่สองก็ถูกคำตอบที่สามก็ถูกคำตอบที่สี่ก็ถูกแต่คำตอบที่หนึ่งนั้นกำกวม คำตอบที่หนึ่งกำกวม ที่เขารับว่าใช่ในข้อหนึ่ง ว่าคฤหัสถ์เป็นอรหันต์ได้ กำกวมซึ่งเรียกว่ามีทั้งถูกทั้งผิดจึงต้องชี้แจงให้ดี หรือต้องพูดให้ดีถ้าพูดให้ถูกก็คือต้องพูดว่า คิหิพยัญชนะเป็นพระอรหันต์ได้ แต่คิหิสังโยชน์นั้น เป็นอรหันต์ไม่ได้คือไม่มีในพระอรหันต์ อย่างนี้จึงจึงถูกต้อง เรามาดูในคำถามที่ห้าถัดไปครับ คำถามที่ห้า คิหิพยัญชนะคือไอ้รูปภาษาบาลีนี่นะครับ ถ้า ท่านหมายถึงคิหิพยัญชนะบางทีท่านใช้คำสั้นๆว่าคิหินะครับอย่างที่เขียนนี่แหละครับ คิหิแต่ว่าถ้าเป็นคิหิพยัญชนะใช้คำว่าคิหิพยัญชนะ เออประทานโทษคิหิสังโยชน์ ซึ่งเพราะนั้นถ้าท่านใดไปพบคำว่าคิหีปรากฏในที่ไหนท่านหมายถึงคิหิพยัญชนะ ถ้าไปเจอในรูปภาษาบาลีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาก็มักจะแปล
Sorry, the database has been updated.
ทิ้งคำ นี้ไป เป็นคฤหัสถ์ หรือเป็นชาวบ้านอะไรทำนองนั้น ในคำถามห้าเนี่ย เรา ได้ยก คฤหัสถ์เพศขึ้นมากล่าวว่าคฤหัสถ์ไลๆที่ยังมิได้ละคิหิสังโยชน์แล้ว เป็นผู้ทำที่สุดแห่งทุกข์ในปัจจุบันเทียวหรือ คำว่าเป็นผู้ทำที่สุดแห่งทุกข์ในปัจจุบันในที่นี้ ท่านหมายถึงเป็นพระอรหันต์ หมายถึงเป็นพระอรหันต์หรือเป็นโวหารที่กล่าวถึงคุณสมบัติของพระอรหันต์ เพราะว่าพระอรหันต์ หรือผู้บรรลุพระอรหันต์เนี่ยเราจะพบว่าบางครั้งพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า อย่างเช่น องคุลิมานนะครับองคุลิมานหรืออีกหลายๆท่านว่าเป็นผู้ที่หลีกเล้นกระทำความเพียรแต่ผู้เดียวก็เป็นผู้กระทำที่สุดแห่งทุกข์ในปัจจุบันเที่ยว ซึ่งตรงนี้เป็น ความหมายที่หมายถึงการบรรลุพระอรหันต์ ทีนี้ข้างหน้าเนี่ยก็หมายความว่า ชาวบ้านที่ยังไม่ได้ละกิเลสของชาวบ้าน เป็นอรหันต์ได้หรือนั่นเอง ความหมายของข้อนี้ ชาวบ้าน ที่ยังไม่ได้ละกิเลสของชาวบ้าน เป็นพระอรหันต์ได้หรือ หรือมีหรือปรวาทีก็บอกไม่มี ก็คือ ความหมายคำถามที่ห้านั้น ได้แก่ บรรลุอรหันต์ได้ในเพศคฤหัสถ์แต่จะต้องละกิเลสของคฤหัสถ์ หมายความอย่างนั้น อย่างเช่นพระยศเป็นต้นพระยศนั้นบรรลุในคราบของคฤหัสถ์ก็จริง แต่ พระยศนั้นได้ทำลายกิเลสของคฤหัสถ์แล้ว จึงกล่าวเรียกพระยศได้ว่าเป็นพระอรหันต์ ทั้งๆที่ยังไม่ได้บวชเลย แล้วก็นอกจากนั้นยังมีอีกหลายคนนะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะลองยกยกขึ้นมากล่าวพอเป็นตัวอย่างกัน ปรวาทีก็ตอบถูกอีกนะครับในคำถามข้อที่ห้านี้ ต่อไปคำถามข้อที่หก คำถามข้อที่หกสกวาทีได้ ยกเอาเนื้อความ ที่เป็นพุทธพจน์ แห่งหนึ่งขึ้นมากล่าวว่า ปริพาชกผู้วัชโคต ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ดังนี้ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ คฤหัสถ์ไรไรนะอย่าลืมว่าคฤหัสถ์ตรงนี้เขาหมายถึงคฤหัสถ์ ที่เป็นเพศนะครับใช้คำว่าคีหี คีหีไรไรหรือคฤหัสถ์ไรไร ที่ยังมิได้ละคีหีสังโยชน์ หมายถึงคฤหัสถ์เพศที่ยังไม่ได้ละกิเลสของคฤหัสถ์ ที่ยังไม่ได้ละกิเลสของคฤหัสถ์เป็นผู้กระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ เมื่อกายแตกมีอยู่หรือ ตรงนี้ท่านจะเห็นว่า เป็นข้อความที่มีท้าย คำถาม ดูเหมือนจะ ไม่พอดิบพอดีกับคำว่าในปัจจุบันเทียวกับท้ายคำถามข้อที่ห้านะครับ เขาบอกว่า ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้เมื่อกายแตก แต่คำถามข้อห้าตอนท้ายบอกว่าในปัจจุบันเทียว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็พูดกันสักนิดหนึ่งว่าพระอรหันต์นั้น เป็นผู้ที่ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ในปัจจุบันหรือในเมื่อกายแตก เป็นอย่างเดียวกันครับ ตรงนี้ท่านหมายถึง อนุปาทิเสสนิพพาน ที่เกิดแก่พระอรหันต์ในปัจจุบันชาตินี้ ปัจจุบันหมายถึงปัจจุบันชาติ ไม่ใช่อีกเจ็ดชาติอย่างพระโสดาบันอีกเจ็ดชาติเป็นอย่างยิ่งหรือ กลับมาสู่โลกนี้อีกเพียงคราวเดียวอย่างเช่นพระสกิทาคามี หรือไปทำที่สุดแห่งทุกข์ในเทวโลก สุทธาวาส เป็นอย่างเดียวกันนะเพราะนั้นที่สุดแห่งทุกข์เมื่อกายแตกก็หมายถึง ทุกข์แบบนิสรณะนิสรณะวิมุตติคือพ้นจากทุกข์โดยการ สลัดออกแบบอนุปาทิเสสนิพพาน ก็กายแตกคือกายในปัจจุบันในชาตินี้แตกนั่นเอง เราก็ต้องทวนดูคำถามกันอีกครั้งหนึ่งว่า วัชโคก็ถามว่า ชาวบ้านที่ยังมีกิเลสของชาวบ้านนะ เป็นผู้ที่เข้านิพพานได้ หรือเป็นผู้อนุปาทิเสสนิพพานได้มีอยู่หรือไม่ พระผู้มีพระภาคก็ตอบว่า ดูก่อนวัชโคต ไม่มีคิหิไรไร ที่ยังมิได้ละคิหิสังโยชน์แล้ว เป็นผู้กระทำที่สุดแห่งทุกข์ ได้เมื่อกายแตก ดังนี้เป็นสูตรมีอยู่จริงมิใช่หรือ ตรงนี้พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสชัดเจนนะครับว่า ไม่มีชาวบ้าน ที่ยังละกิเลสของชาวบ้าน ไม่ได้ จะเข้านิพพานได้ คำถามเหล่านี้ วัชโคตได้นำเอามาทูลถามพระผู้มีพระภาค ใน ดูเหมือนจะในโปฏฐปาทสูตรนะโปฏฐปาทสูตรพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสาม ซึ่งคำถามต่างๆในนั้นมีมากมายที่ถามว่าเช่นว่า พวกนอกศาสนาไปสวรรค์ได้หรือไม่พระพุทธเจ้าก็ตอบว่าไปได้ คือเว้นพวก กรรมวาทีแต่แล้วก็พวกกรรมวาทีนี่ไปได้พวกไม่ใช่กรรมวาทีนั้นโดยมากไปสู่อบายภูมิ ก็หมายถึงพวกที่เชื่อกรรมพวกที่ทำบุญทำกุศลนั่นแหละครับ แล้วก็ถามเรื่อยๆมาจนกระทั่งถึงถามถึงว่าคฤหัสถ์เนี่ย จะเข้านิพพานได้ไหม คือหมายถึงบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ดับขันธปรินิพพานในเพศคฤหัสถ์ได้หรือไม่ พระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบแยก แยกความหมายสองอย่างนี้ออกจากกันซะก่อนแทนที่จะตอบว่าได้ไม่ได้อย่างเราตอบชัดๆนะครับสมมติว่าเราเคยอ่านมาว่าหลายๆคนนั้นเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ได้บรรลุธรรมแล้วก็ปรินิพพานเลยอย่างเช่นพระพุทธบิดา พ่อของพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บวช แล้วก็สันตติมหามาตย์ ที่เมาเหล้าไปฟังพระพุทธเจ้าเทศน์เสียอกเสียใจเรื่องการตายของ นางสนมไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระเจ้าประเทศเจอท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ปรินิพพานในที่นั้นโดยยังไม่มีโอกาสจะได้บวช อย่างนี้ ถ้าเป็นเราเราก็ตอบว่าถ้าใครถามบอกว่าชาวบ้าน ที่เป็นอรหันต์และปรินิพพาน ในคราบของชาวบ้านนะได้หรือไม่แล้วก็ตอบว่าได้แต่พระพุทธเจ้าท่านต้องการจะแยกส่วนผิดส่วนถูกออกท่านจึงบอกว่า ชาวบ้านคือคฤหัสถ์เพศเนี่ย ที่ยังละกิเลสของคฤหัสถ์ ไม่ได้และทำที่สุดแห่งทุกข์ คือเข้านิพพานไปในคราบของคฤหัสถ์โดยยังมีกิเลสของคฤหัสถ์อยู่ด้วยนะไม่มีแต่ ถ้าละกิเลสของคฤหัสถ์ได้แล้วแล้วก็มีหลายคนหลายท่านทีเดียว นี่ก็เป็น พุทธพจน์ที่ทรงตรัสยืนยันอย่างนี้ เมื่อเรายกพุทธพจน์ ที่เป็นคำวิสัชนาคำถามของวัจโคตปริพาชกขึ้นมากล่าวปรวาทีก็ตอบรับ คำตอบรับของปรวาทีในที่นี้ก็ ชอบแล้ว หมายความว่า เขาเองเขาก็ยอมรับว่ามีพุทธพจน์นี้จริงและพุทธพจน์นี้มีความหมายอย่างนี้จริง อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าปรวาทีเองก็ มีความเข้าใจในเรื่องเหล่านี้อยู่เหมือนกัน นะครับว่า ผู้ที่เป็นคฤหัสถ์นั้น บรรลุได้ในเพศคฤหัสถ์แต่ต้องละกิเลสของคฤหัสถ์ก่อน แต่ผิดตรงที่ว่าปรวาทีนั้นกล่าวคำพูดกำกวม เราจึงต้องชี้แจง กำกวมคือที่พูดว่าคฤหัสถ์เป็นอรหันต์ได้เนี่ยถือเป็นคำกำกวม แต่จะพูดไม่ให้กำกวมก็ต้องพูดอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสตอบปริพาชกคนนี้ เราดูคำถามที่เจ็ดครับ อันนี้เราจะเห็น ข้อ ธรรมหรือประเภทธรรมของ คิหิสังโยชน์ คือกิเลสของคฤหัสถ์ที่พระอรหันต์ไม่มีอย่างนี้ มีอะไรบ้างในนี้มีทั้งหมดสิบสองอย่าง อย่างหนึ่งพึงเสพเมถุนธรรม พึงเสพเมถุนธรรม เนี่ยก็ก็ตั้งเป็นรูปคำถามนะครับว่าพระอรหันต์พึงเสพเมถุนธรรมหรือ ก็ไม่ใช่เพราะว่าพระอรหันต์นั้นไม่ครองเรือน อย่าว่าแต่เสพอ่อนบางกว่านี้หรือแม้แต่ครองเรือนอยู่ ก็ไม่มีนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องเสพเมถุนธรรมนั้นก็มีในกับพระอริยบุคคลชั้นต่ำแม้กับพระอนาคามีบุคคลก็ไม่มี พระอนาคามีบุคคลเมื่อบรรลุเป็นอนาคามีแล้วต้อง ถ้าแต่งงานอยู่นี่ต้องหย่ากับสามีหรือภรรยาทันที แต่ว่าอาจจะไม่บวชได้ เพราะว่ายังไม่ถึงกับห้ามการครองเพศคฤหัสถ์อันนี้ในสมัยพุทธกาลก็มีตัวอย่างอยู่ ไปฟังธรรมจนกระทั่งได้บรรลุเป็นพระอนาคามีแล้วกลับบ้านไม่ยอมพูดจาหวานๆกับภรรยาของตัวเอง จนกระทั่งทำให้ภรรยาเข้าใจผิด คือวิสาขาอุบาสกกับ นางธรรมทินาเถรีที่ตอนหลังภรรยามาบวช สามีไม่ได้บวชตลอดชีวิต ข้อสอง พึงยังเมถุนธรรมให้เกิด คำว่าพึงยังเมถุนธรรมให้เกิดนั้น ตรงนี้ เข้าใจว่าจะหมายถึงความขวนขวายในเรื่องของเมถุนธรรม ซึ่งไม่ได้หมายถึงการเสพ การเสพนั้นหมายถึงการปฏิบัติได้ตัวแบบเรียกว่าถ้าเป็นเป็น เป็นศีลข้อสามก็เรียกว่าขาดศีลข้อสามไปเลยตามองค์ตามหลักคือหมายความถึงการ ประพฤติจนกระทั่งครบองค์ พยายามด้วยประการต่างๆแล้วก็มรรคสู่มรรคล่วงเข้าไปชั่วหนึ่งเมล็ดงา ถือว่าเสพแล้ว แต่ถ้าหากว่าพยายามด้วยประการทั้งปวงแล้วแต่ยังไม่ถึงขั้นนี้ ก็ยังไม่ถือนะครับไม่ถือว่าเป็นการเสพ อย่างเช่นวินัยของพระเนี่ยถ้าเป็นการพูดเคาะพูดเคาะหมายถึง ไปพูดเกี่ยวพาราสีเพศหญิงอย่างที่ยกตัวอย่างในกรณีของพระใน วินัยปิฎกนะฮะพูดเคาะหรือการพูดเกี่ยวพาราสี หรือการพูดกระทบกระเทียบ หรือการ สัมผัสถูกต้องเหล่านี้ ซึ่งเป็นเรื่องกระบวนการของเมถุนธรรม สามพึงนอนในที่นอนอันคับแคบด้วยบุตร อันคำว่าคับแคบตรงนี้ก็เป็นสำนวนนะสำนวนที่จริงก็หมายถึง มีสมมติเรามีที่นอนหรือมีเตียงเนี่ยครับมีอะไรขึ้นมาทำให้ที่นอนนั้น คับแคบลงไป ก็ถือว่าสิ่งนั้นได้มาทำที่นอนนั้นให้คับแคบ นั้นที่นอนนั้นคับแคบด้วยอะไรก็ที่นอนนั้นชื่อว่าคับแคบด้วยสิ่งนั้น ทีนี้ที่นอนของชาวบ้านเนี่ย เราก็ถ้าเป็นชาวบ้านคลองเรือนนะก็มีบุตรภรรยา ในที่นี้ถึงแม้ว่าจะพูดบุตรอย่างเดียวก็หมายถึงภรรยาหรือสามีด้วยถ้าเป็นสุภาพสตรี ในสำนวนคับแคบนี่เห็นใช้เป็นหลายหลายกรณีนะครับแม้กระทั่งสังคมของเราที่เราอยู่ในชีวิตธรรมดาธรรมดานี่ก็ถือว่าเป็นสังคมที่คับแคบ ด้วย กามคุณอารมณ์ ไม่ปลอดโปร่ง ทีนี้ถ้าเป็นพระอรหันต์นั้น ที่จริงท่านอาจจะนอนที่นอนแคบแค่ไหนนะไม่ได้หมายถึงตรงนี้ อย่างเช่นที่นอนของของที่นอนหมายถึงที่ที่ไม่ใช่ที่นอนที่เป็นฟองน้ำนะ ไอ้ที่เราเรียกหมายถึงเป็นฟองน้ำนะเป็นอีกอย่างแต่ที่นอนหมายถึงที่ที่เราจะไปอาศัยนอน ของพระนี่ท่านก็มีขอบเขตอะไรของท่านอยู่แต่ ที่นอนมันคับแคบอยู่แค่ไหนในที่นี้มันก็หมายถึงคับแคบเหมือนกันแต่ไม่ได้คับแคบด้วย สิ่งอื่นที่เป็นเครื่องแสดงออกถึงความเป็นผู้ที่ยังมีกิเลสด้วยสิ่งนั้น เช่นเรานอนเตียงเฉพาะตัวเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเตียงคับแคบแต่ว่ามันคับแคบด้วย ขอบเขตของมันเองไม่ใช่คับแคบด้วยบุตร อันเป็นสิ่งที่เรายึดถือหรือไม่ได้คับแคบด้วยภรรยาเป็นสิ่งที่เรายึดถือ ด้วยกิเลสของเรา เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นถ้อยคำนะที่ความหมายจริงๆก็คือนอนคนเดียวนั่นเองนอนคนเดียวไม่มีภรรยา สามีหรือบุตรอยู่ด้วยเหมือนชาวบ้าน แต่ชาวบ้านนั้นโดยทั่วไปจะเป็นอย่างนี้ ข้อสี่ พึงใช้ผ้ากาสิกะจุนจัน และจุนจันคำว่าผ้ากาสิกะเนี่ยหมายถึงผ้าที่มาจากแคว้นกาสี ผ้าของชาวกาสีผ้าจากแคว้นกาสี ที่จริงนั้น ผ้าที่อื่นก็ก็หมายด้วยนะครับแต่ว่านี่ท่านเอาผ้าที่มันหมายถึงผ้าที่คนเขานุ่งห่มกันด้วยกิเลส เพราะเป็นผ้าที่มีราคาดี ใหม่ก็ดีเก่าก็ดีกลางใหม่กลางเก่าก็ดีราคาแพงสีสวยแล้วก็นุ่งห่มสบาย คือผ้าแคว้นกาสีเป็นสัญลักษณ์ของผ้าที่มีคุณภาพดี เหมือนอย่างเราพูดถึงผ้าอย่างผ้าเกาะยอหรือผ้าอะไรต่างๆนี่นะ แต่ในสมัยพุทธกาลเขาพูดคำว่าผ้ากาสีซึ่งเป็นผ้าที่ เรียกว่าไงเป็นผ้าของคนที่มีกิเลส เป็นผ้าของคนมีกิเลสทีนี้พระอรหันต์ความจริงท่านก็นุ่งห่มผ้าใช้ผ้าเหมือนกันแต่ผ้าของท่านไม่ใช่ผ้าในทำนองอย่างผ้าดีๆอย่างผ้าแคว้นกาสี แล้วก็จุนจันก็เหมือนกันคนที่จะทาจุนจันเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของมุ่งผลในทางความสวยงาม ไม่เหมือนทายาหม่อง แต่จุนจันหรือถ้าสมัยนี้ก็หมายถึงเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องให้ความหอม ดอกไม้อย่างเช่นดอกไม้เนี่ยพระไม่มีความจำเป็นกันกับชีวิตคฤหัสถ์ชีวิตคฤหัสถ์